ปทุมไล่ตามขึ้นมา ตามคะแนนไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ไฮเทคออกนำ17-10นะครับ จากนครใจสนุก สตวัตให้มา เอ้าโดนจิ้มไปเล่นต่อได้นะครับ ธนวินเคาะมาซ้ายดึงจังหวะไว้ครับยัดมาตรงกลางติดทางณัฐการอีกแล้วณัฐการดึงจังหวะนิดนึงออกมาทางขวานครใจสนุกยังไม่ได้นับครับโอ้โห ลองปืนไป 3-4 ครั้งแล้วนะครับ น่าจะใกล้คำเป้าเจอแล้วครับ ไม่ยิงส่งมาณัฐการเมืองบุญไม่ลง เครื่องยังไม่ร้อนเท่าไหร่สำหรับลูก3คะแนนวันนี้ของทางไฮเทคนะครับ เอาละครับ มาแล้วครับ เสียงกรี๊ดแรกของสนามมาแล้วครับจากน้องกระทิงครับขุนณรงค์ประเทศรัฐ ยังเมโลครับหมายเลข77ลงมาก่อนนะครับ ลงมาพร้อมกับทางสรันใบตานี นี่สรันนี่เดินยิ้มมาเลยครับ แต่เขาไม่ได้กรี๊ดสรันนะฮะกรี๊ดกระทิงนะครับเมื่อสักครู่ <laughs> ลงมาพร้อมกันนะครับ สองคนนี้ก็อยู่ในอัสสัมชัญธนบุรีมาด้วยกันนะครับ บอลมาด้านในพลาดโดนตัดได้โดนโต้กลับมาครับศรีปทุม ลุยเข้ามาด้านในแล้วจำช็อตเองลูกนี้สั้นครับกระทิงเก็บบอลได้ กระทิงลุยมาด้านในให้ออกไปทางซ้ายณัฐพลโกประดิษฐ์ยังไม่ลงเก็บ rebound สรันแย่งบอลมาได้ ลบมาด้านบนมนัสวีให้ออกมาทางซ้ายณัฐพลลุยเข้ามาด้านในวางเองลูกนี้ไต่ห่วงลงไปครับ19-10เวลาเหลือ45วินาทีนะครับใน quarter แรก 19-10 คะแนนกระทิงปัดบอลได้ครับแต่ว่ายังเข้าทางศรีปทุมคืนกลับมาด้านบนสุปกรณ์ยิงไกลลูกนี้3คะแนนไม่ลงเก็บบอลลงมาได้ครับณัฐการเปิดทะลุช่องขึ้นมาให้มนัสวีหยอดมาตรงกลางให้สรันโดนตัดได้และจังหวะสุดท้ายปัดบอลมาโดนทางไฮเทคออกนะครับ เดินกันต่อนะครับ23 วินาที พุทธิพงศ์พายออกมาทางขวาให้สัตวัฒน์ ลากลุยเข้ามาโดนบล็อกนะครับธนกิจเพิ่งลงมาแล้วลากขึ้นมาเองครับสรันใบตานี่1 2วางซ้ายลงไป เหลือเวลา7 วินาทีครับเกมรุกของศรีปทุม ลุยขึ้นมาออกซ้ายมายิงไกลตรงนี้ได้ไหมไม่ลงครับ หมดเวลาใน quarter แรกครับเป็นทางไฮเทคครับพลิกกลับมานำแล้วนะครับ21-10 คะแนนเราพักกันก่อนสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อใน quarter ที่2ครับ